สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆทุกๆคนนะคะ พบกับครูยิ้มในกิจกรรมเสริมพิเศษนาฏศิลป์ไทยและโขนกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไวรัสโควิด-19 ยังคงระบาดอยู่ เด็กๆจะต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้ปลอดภัยนะคะ แต่เด็กๆสามารถเจอกับครูยิ้มได้ในสื่อออนไลน์ค่ะ และวันนี้นะคะครูยิ้มจะมาทบทวนความรู้เด็กๆที่เราได้เคยเรียนกันในห้องเรียนไป นั่นก็คือการตั้งวงทั้ง3ระดับ และการจีบหงายกับจีบคว่ำค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนบทเรียนกันเลยค่ะ เรามาฝึกปฏิบัติทบทวนท่ารำกันเลยนะคะ ท่าที่1 การตั้งวงค่ะ การตั้งวงจะมีทั้งหมด3ระดับด้วยกัน ระดับที่สูงที่สุดนั่นก็คือวงบนจะอยู่ระดับคิ้วค่ะ ส่วนระดับที่2นั่นก็คือ วงกลางจะอยู่ระดับหัวไหล่ค่ะ และสุดท้ายระดับที่อยู่ล่างที่สุดนะคะ เรียกว่าวงล่างจะอยู่ที่ชายพกหรือสะดือของเด็กๆค่ะ เด็กๆทำตามพร้อมกับครูยิ้มกันอีกครั้งเลยนะคะ วงบนอยู่ระดับคิ้ว วงกลางอยู่ระดับไหล่ และสุดท้ายค่ะ วงล่างอยู่ระดับชายพกหรือสะดือของเด็กๆค่ะ และท่าสุดท้ายท่าจีบค่ะ เด็กๆฝึกปฏิบัติตามพร้อมๆกับครูยิ้มเลยค่ะ เด็กๆหักข้อมือให้ปลายจีบทั้งสองข้างเข้าหาลำตัว จะเรียกว่าจีบหงายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ปลายจีบทั้งสองข้างจิ้มลงพื้นดิน จะเรียกว่าจีบคว่ำค่ะ เด็กๆลองทำตามครูยิ้มอีกครั้งนะคะ จีบหงาย จีบคว่ำ และช่วงนี้นะคะที่เด็กๆอยู่บ้านนะคะหมั่นทบทวนบทเรียนที่ครูยิ้มได้สอนไป ไม่ว่าจะเป็นการตั้งวงทั้ง 3 ระดับ การจีบหงาย และการจีบคว่ำหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะทำท่าทางได้สวยงามค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูยิ้มจะต้องขอตัวไปแล้ว และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ